สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจมุมมองที่อืมต้องบอกว่ากล้าหาญมากๆ เกี่ยวกับอนาคตค่ะ เป็นมุมมองจากนักลงทุนชื่อดังระดับโลกเลยนะคะ Cathie Wood แห่ง ARKInvest ค่ะ หลายคนน่าจะจำได้ดีตอนที่เธอมองหุ้น Tesla ทะลุเลย
ครับ ใช่เลยครับ แล้วครั้งนี้เธอกลับมาพร้อมกับสิ่งที่เอ่อตัวเธอเองเรียกว่าเป็นการคาดการณ์ที่บ้าบิ่นที่สุดเท่าที่เคยทำมาเลยนะ ซึ่งมันเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆครับ ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีหลักๆ ห้า กลุ่ม ที่อาจจะเปลี่ยนโฉมโลกการลงทุนแล้วก็เอ่อเรื่องความมั่งคั่งแบบที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ
โห ฟังดูก็น่าตื่นเต้นมากแล้วค่ะ วันนี้เราเลยจะมาลอง อืม พยายามทำความเข้าใจแนวคิดนี้กันดูนะคะ จากข้อมูลที่เรามีว่าจริง ๆ แล้วเธอกำลังมองเห็นอะไร ทำไมถึงกล้าคาดการณ์ไปไกลขนาดนั้น แล้วมันสำคัญกับเรายังไงบ้าง ก็จะพยายามสรุปให้กระชับนะคะ ให้เข้าใจง่ายๆ ภายในสัก สิบถึงสิบสอง นาทีนี้นะคะ ก่อนอื่นทบทวนกันนิดนึงก่อนนะคะ Cathie Wood นี่คือผู้ก่อตั้งแล้วก็ ซี อี โอ ของ ARKInvest นะคะ เป็นบริษัทจัดการลงทุนที่เน้นเรื่องนวัตกรรมเปลี่ยนโลก หรือที่เรียกว่า disruptive innovation ซึ่งปัจจุบันก็บริหารสินทรัพย์เยอะอยู่นะคะ ประมาณ สามหมื่น ล้านดอลลาร์ได้ แต่ที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักจริง ๆ ก็คือตอนที่เธอเชื่อมั่นแล้วก็ลงทุนใน Tesla ตั้งแต่แรก ๆ เลย ตอนนั้นคนยังอืมยังมองว่า อี วี นี่ไกลตัวมาก
ถูกต้องครับ ตอนนั้นนี่เรียกว่าแทบไม่มีใครเชื่อเลยนะครับว่า อี วี จะมาแทนรถยนต์สันดาปได้เร็วขนาดนี้ มีแต่เสียงเอ่อหัวเราะเยาะด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะใช่
แต่ผลลัพธ์ก็คือหุ้น Tesla พุ่งไปโอ้โหมากกว่า สี่พันเปอร์เซ็นต์นี่เลยเป็นจุดที่ทำให้คนเริ่มหันมาฟังมุมมองของเธอแบบจริงจังมากขึ้น เพราะมันพิสูจน์แล้วว่า เออ เขามีสายตาที่มองเห็นเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกได้จริง ๆ ตั้งแต่ช่วงที่คนอื่นยังมองไม่เห็นเลย
นั่นสิคะ พอมีประวัติแบบนี้ การคาดการณ์ครั้งใหม่ มันเลยยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่เลย แล้วการคาดการณ์ที่ว่าบ้าบิ่นที่สุดเนี่ย เนื้อหาหลักๆ มันคืออะไรเหรอคะ
ครับ ใจความสำคัญเลยนะคือ เธอเชื่อว่าภายในทศวรรษหน้าก็คือ สิบ ปีนี้แหละ ห้า แพลตฟอร์มเทคโนโลยีหลักๆ ที่กำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้ จะเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างมหาศาล อาจจะถึง ห้าสิบ เท่า หรือคิดเป็น ห้าพันเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ
ห้าสิบ เท่า
ใช่ครับ และการเติบโตนี้แหละ ที่จะนำไปสู่สิ่งที่เธอเรียกว่า การถ่ายโอนความมั่งคั่งครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ คือ the largest wealth transfer in human history เลยนะครับ เขาบอกว่าอาจจะยิ่งใหญ่กว่ายุคปฏิวัติอุตสาหกรรมด้วยซ้ำ
โห ห้าสิบ เท่า ฟังดูเป็นตัวเลขที่สูงมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ มันมีพื้นฐานมาจากอะไรคะ ทำไมเธอถึงมั่นใจขนาดนั้น
คำตอบสำคัญมันอยู่ในแนวคิดนวัตกรรมเปลี่ยนโลกที่อาร์คเขาเชื่อมั่นมาตลอดนะครับ คือการคาดการณ์ที่ดูเอ่อทะเยอทะยานแบบนี้ มันมักจะเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีระดับรากฐานเลย ไม่ใช่แค่ปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่เป็นการเข้ามาแทนที่ของเดิมแบบพลิกโฉมไปเลย ซึ่งเธอก็มองว่าเทคโนโลยี ห้า กลุ่มนี้แหละ ที่มีศักยภาพขนาดนั้น
อ๋อ ค่ะ
และการเติบโต ห้าสิบ เท่าเนี่ย มันไม่ได้มาจากแต่ละตัวโตแยกกันนะ แต่มาจากสิ่งที่เรียกว่า convergence หรือการทำงานร่วมกันที่มันจะสร้างผลกระทบแบบทวีคูณขึ้นไปอีก
น่าสนใจมากค่ะ Convergence งั้นเราลองมาดูรายละเอียด ห้า กลุ่มเทคโนโลยีที่ว่านี้กันหน่อยดีไหมคะ ว่ามีอะไรบ้าง
ได้เลยครับ กลุ่มแรกเลยนะ ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ แล้วก็วิทยาการหุ่นยนต์ Robotics ในมุมของเธอเนี่ย Tesla ไม่ใช่แค่บริษัทรถยนต์นะ แต่เป็นโปรเจกต์ เอ ไอ ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเธอก็มองไปไกลกว่าแค่พวกรถแท็กซี่ไร้คนขับหรือ robo-taxi ด้วยซ้ำเธอเชื่อว่าหุ่นยนต์ที่ใช้ในงานทั่วไป ในอุตสาหกรรมในบริการเนี่ยอาจจะสร้างมูลค่าได้มากกว่าซะอีก
เหรอคะ
ครับ ลองนึกภาพตามว่าถ้าหุ่นยนต์มันเข้ามาทำงานแทนคนได้หลากหลายขึ้น แล้วต้นทุนมันก็ถูกลงเรื่อยๆ มันจะเปลี่ยนโฉมตลาดแรงงาน การผลิตไปหมดเลยนะ
ฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ แล้วกลุ่มต่อไปล่ะคะ
กลุ่มที่ สอง คือ Multi-omics เอ่อมันคือการศึกษาข้อมูลชีวภาพหลาย ๆ ด้านพร้อมกัน เช่น ยีนโปรตีนอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็รวมถึงเทคโนโลยีแก้ไขยีนอย่าง CRISPR ด้วย กลุ่มนี้จะขับเคลื่อนการแพทย์ยุคใหม่ที่เราเรียกว่าการแพทย์แม่นยำ หรือ precision medicine
การแพทย์แม่นยำ
ใช่ครับ ลองนึกถึงโลกที่เราตรวจเจอมะเร็งได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นมาก ๆ จากการตรวจเลือดนิดเดียว หรือใช้ CRISPR แก้ไขยีนรักษาโรคทางพันธุกรรมให้หายขาดได้ในครั้งเดียวเลย
อืม
ครับนี่คือศักยภาพที่จะปฏิวัติวงการสาธารณสุขเลยนะครับ ลดค่าใช้จ่าย ยืดอายุคนได้เยอะมาก
ค่ะ กลุ่มที่ สามล่ะคะ
กลุ่ม สาม คือเทคโนโลยีการกักเก็บพลังงาน EnergyStorage ครับ หัวใจสำคัญเลยคือการพัฒนาแบตเตอรี่ให้มันถูกลง และก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งอันนี้สำคัญมาก เพราะมันเป็นพื้นฐานที่จะไปปลดล็อกเทคโนโลยีอื่น ๆ อีกเยอะเลย
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่นรถยนต์ไฟฟ้าไงครับทำให้วิ่งได้ไกลขึ้น ราคาถูกลง หุ่นยนต์ก็ทำงานได้นานขึ้น หรือแม้แต่การเปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาดเต็มรูปแบบ พวกพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม มันผันผวนใช่ไหมครับ ก็ต้องมีระบบกักเก็บพลังงานดีๆ มารองรับ
อ๋อ เข้าใจค่ะ ต่อเลยค่ะ กลุ่ม สี่
กลุ่มที่ สี่ คือ Blockchain และสินทรัพย์ดิจิทัล Digital Assets ครับ อันนี้ไม่ใช่แค่ Bitcoin นะ แต่รวมถึงพวก Stablecoin หรือเทคโนโลยี Blockchain อื่น ๆ ด้วย เธอมองว่าพวกนี้มีศักยภาพที่จะเข้ามาปฏิวัติระบบการเงินโลกเลยทำให้ธุรกรรมมันเร็วขึ้น โปร่งใสขึ้น ต้นทุนถูกลง จนอาจจะกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานการเงินใหม่ไปเลยก็ได้
คาดการณ์มูลค่าตลาดกลุ่มนี้ไว้สูงถึง ยี่สิบ ล้านล้านดอลลาร์
ยี่สิบ ล้านล้าน
ครับ ซึ่งถ้าเทียบกับปัจจุบันอย่าง Bitcoin ที่เพิ่งแซง Google ไปเป็นสินทรัพย์อันดับ ห้า ของโลก มูลค่าตลาดตอนนี้ก็ราวๆ สองจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์ ข้อมูลณสค สองพันยี่สิบห้า ก็ถือว่าเป็นการมองไปข้างหน้าที่ไกลมากๆ แต่ก็สะท้อนว่าเธอเชื่อมั่นในศักยภาพระยะยาวของเทคโนโลยีนี้จริง
ค่ะ และกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ ห้า คืออะไรคะ
ๆ กลุ่มสุดท้ายครับ เทคโนโลยีอวกาศ และการเดินทางอัตโนมัติ Space and Autonomous Mobility อันนี้ก็ครอบคลุมตั้งแต่พวกเครือข่ายดาวเทียมอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงทั่วโลกอย่าง Starlink ไปจนถึงรูปแบบการเดินทางแห่งอนาคต เช่น แท็กซี่บินได้ หรือ Flying Cars เครือข่ายโดรนส่งของ ระบบโลจิสติกอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ซึ่งเธอก็มองว่าตลาดนี้ก็มีศักยภาพมหาศาลเหมือนกัน อาจจะแตะระดับ สิบ ล้านล้านดอลลาร์ได้เลย
อือหือ แต่ละกลุ่มนี้คือใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ประเด็นสำคัญที่ต้องย้ำอีกทีนะ คือสิ่งที่CathieWood เชื่อมาก ๆ ไม่ใช่แค่การโตแยกกันของ ห้า กลุ่มนี้ แต่เป็นพลังของการบรรจบกันหรือ ConvergenceThesis ของเทคโนโลยีเหล่านี้ต่างหาก
การบรรจบกัน
ครับ ลองนึกภาพตามนะ เอ ไอ ฉลาดขึ้น plus robotics เก่งขึ้น plus energy storage ถูกลง มันก็จะเกิดเป็นหุ่นยนต์อัตโนมัติที่เก่งมาก ทำงานได้หลาย ๆ ในราคาที่คนเข้าถึงได้
อ๋อค่ะ
หรืออย่าง Genomics ที่เข้าใจพันธุกรรม plus เอ ไอ ที่วิเคราะห์ข้อมูลมหาศาล plus sequencing ที่ตรวจได้เร็วขึ้น มันก็จะนำไปสู่การดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน การรักษาเฉพาะบุคคลแบบที่เราไม่เคยทำได้มาก่อน
เข้าใจแล้วค่ะ คือพลังมันมาจากการผสมผสานกันนี่เอง
ถูกต้องครับ การทำงานร่วมกันแบบนี้แหละ คือเหตุผลเบื้องหลังว่าทำไมเธอถึงมองเห็นศักยภาพการเติบโตได้สูงถึง ห้าสิบ เท่า เพราะมันคือผลลัพธ์แบบทวีคูณ ไม่ใช่แค่บวกเลขธรรมดา
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้ในเชิงกลยุทธ์การลงทุนล่ะคะ อะไรคือหลักการที่ทำให้เธอตัดสินใจเอ่อกระโดดเข้าไปลงทุนในเทคโนโลยีพวกนี้ตั้งแต่ตอนที่มันยังดูเสี่ยงมากๆเลย
ครับ จากข้อมูลที่เรามีนะ กลยุทธ์ของเธอมีองค์ประกอบหลักๆ ที่น่าสนใจอยู่ สาม ส่วนครับ ส่วนแรกคือแนวคิด PatternBreaker หรือการมองหาจุดเปลี่ยนที่ระบบเก่ากำลังจะถูกทำลาย แล้วเทคโนโลยีใหม่กำลังจะเข้ามาแทนที่ เธอเชื่อว่าช่วงเปลี่ยนผ่านเนี้ยแหละ คือแหล่งสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่การลงทุนตามรูปแบบเดิมๆที่คนส่วนใหญ่ทำกัน
หมายความว่าแทนที่จะรอให้เทคโนโลยีมันพิสูจน์ตัวเองชัดเจนมากๆ แล้วค่อยเข้าไป เธอกลับเข้าไปตั้งแต่แรก ๆ เลยเหรอคะ
ใช่ครับ นั่นคือส่วนที่ สอง คือ averaging in หรือการทยอยซื้อสะสม เธอไม่รอจนทุกคนยอมรับหรอกครับ เพราะถึงตอนนั้นราคามันก็คงไปไกลแล้ว แต่เธอเลือกที่จะเริ่มทยอยลงทุนไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ช่วงแรก ๆ แม้จะยังมีความไม่แน่นอนสูง เพื่อให้ได้ต้นทุนเฉลี่ยที่ต่ำในระยะยาว
อืม
มันคือการเดิมพันกับอนาคตนั่นแหละครับ โดยอาศัยความเข้าใจในตัวเทคโนโลยีเป็นหลัก มากกว่าจะรอสัญญาณจากตลาด
แล้วอะไรคือเครื่องมือที่เธอใช้ในการประเมินล่ะคะ ว่าเทคโนโลยีไหนมันมีแววจะไปรอดจริง ๆ ในเมื่อมันยังใหม่มาก
นี่คือส่วนที่ สาม ครับ และอาจจะสำคัญที่สุดเลยคือการใช้กฎของ Wright เป็นตัวกรอง กฎนี้มันต่างจาก Economy of Scale ทั่วไปนิดหน่อยนะ มันบอกว่าทุกครั้งที่จำนวนหน่วยการผลิตสะสม cumulative production เนี่ย มันเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเนี่ย ต้นทุนการผลิตต่อหน่วย unit cost มันจะลดลงในอัตราส่วนที่คงที่และคาดการณ์ได้
อ๋อ
CathieWood กับทีม ARK เนี่ยเขาใช้กฎนี้เป็นเครื่องมือหลักเลย ในการวิเคราะห์แล้วก็คาดการณ์เส้นโค้งต้นทุน cost curve ของเทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ อี วี การหาลำดับพันธุกรรม genome sequencing หรือแม้แต่ต้นทุนการทำธุรกรรม Bitcoin
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือถ้าเห็นแนวโน้มว่าต้นทุนมันกำลังลดลงเร็วมากตามกฎนี้ก็แปลว่าเทคโนโลยีนั้นมีโอกาสที่จะเอ่อถูกนำไปใช้อย่างแพร่หลายในอนาคต
ถูกต้องครับ การเข้าใจกฎของไรส์เนี่ยแหละที่ทำให้เห็นภาพเลยว่าทำไมเทคโนโลยีเหล่านี้ถึงมีศักยภาพโตแบบก้าวกระโดดได้ เพราะกำแพงเรื่องราคาน่ะมันกำลังจะถูกทลายลงอย่างรวดเร็ว นี่คือกลไกทางเศรษฐศาสตร์ที่มันจับต้องได้ ซึ่งเป็นรากฐานความเชื่อมั่นของเธอ มากกว่าจะไปอิงกับกระแสความนิยม หรือข่าวสั้นๆ มันทำให้การคาดการณ์ที่ดูบ้าบิ่นน่ะมีหลักการรองรับที่หนักแน่นขึ้น ว่าทำไมการโต ห้าสิบ เท่า มันอาจจะเป็นไปได้ในระยะยาว
และแน่นอน กลยุทธ์สุดท้ายก็คือแนวคิด ConvergenceThesis ที่เราคุยกันไปแล้ว คือการมองว่านวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ มันเกิดจากการผสมผสานของหลาย ๆ เทคโนโลยีเข้าด้วยกัน
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้มันสะท้อนปรัชญาการลงทุนที่ให้ความสำคัญกับการทำความเข้าใจปัจจัยพื้นฐานทางเทคโนโลยีอย่างลึกซึ้งเลย โดยเฉพาะเรื่องเส้นโค้งต้นทุน มากกว่าที่จะพยายามจับจังหวะตลาด หรือตามกระแสข่าวรายวัน
พอเห็นภาพกลยุทธ์แล้ว ทีนี้ภาพใหญ่ที่สุดที่CathieWood กำลังจะบอกเราคืออะไรคะทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับนักลงทุน หรือแม้แต่คนทั่วไปอย่างเรา
ครับ ในมุมมองของเธอนะครับ การลงทุนแบบเดิมๆ อย่างเช่น ลงทุนตามดัชนีตลาด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อะไรแบบเนี้ยอาจจะไม่เพียงพออีกต่อไปแล้ว ในยุคที่เทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนโลกเร็วขนาดนี้ เพราะดัชนีพวกนี้มันมักจะให้น้ำหนักกับบริษัทใหญ่ๆ ที่ประสบความสำเร็จในอดีต หรือปัจจุบัน ใช่ไหมครับ ซึ่งบริษัทเหล่านี้อาจจะตามไม่ทัน หรืออาจจะถึงขั้นถูก disrupt โดยคลื่นนวัตกรรมลูกใหม่ จนกลายเป็นของล้าสมัย legacy เป็นในที่สุด
หมายความว่าแค่ลงทุนตามตลาดไปเรื่อยๆ อาจจะพลาดโอกาสครั้งใหญ่ได้เหรอคะ
เธอมองอย่างนั้นเลยครับ เธอมองว่าผู้ชนะในยุคต่อไปคือคนที่กล้าเชื่อก่อนเห็น ความได้เปรียบอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าใครมีเงินเยอะกว่า แต่อยู่ที่ใครเข้าใจกลไกการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี อย่างกฎของไรท์ได้ลึกซึ้งกว่ากัน แล้วก็กล้าที่จะยอมรับความเสี่ยงในช่วงที่คนส่วนใหญ่ยังลังเล เหมือนตอนที่น้อยคนจะเชื่อใน Tesla หรือ Bitcoin นั่นแหละครับ
และทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่บทสรุปเรื่อง การถ่ายโอนความมั่งคั่งครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สินะคะ
ใช่เลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินในตลาดหุ้น ที่จะย้ายจากอุตสาหกรรมเก่าไปหาเทคโนโลยีใหม่เท่านั้นนะ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจ และวิถีชีวิตของผู้คนในระดับพื้นฐานเลยทีเดียว ลองนึกถึงผลกระทบต่อรูปแบบการทำงานสิครับ ถ้าหุ่นยนต์มาทำงานแทนได้เยอะขึ้น ระบบสุขภาพที่ดีขึ้นมาก การเดินทางด้วยระบบอัตโนมัติ หรือแม้แต่ระบบการเงินด้วย Blockchain
อืม
มันคือการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะยิ่งใหญ่เทียบเท่ากับการเปลี่ยนจากยุคเกษตรกรรม มาอุตสาหกรรม หรือตอนที่อินเทอร์เน็ตเข้ามาแล้วพลิกโฉมอุตสาหกรรมสื่อไปตลอดกาลเลย
มีตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้นไหมคะ
ตัวอย่างคลาสสิกที่เธอมักจะยกมาก็คือโคแดกครับ
อ๋อ โคแดก
ใช่ครับ บริษัทฟิล์มยักษ์ใหญ่ที่จริง ๆ แล้วคิดค้นกล้องดิจิทัลได้เป็นรายแรก ๆ ด้วยซ้ำแต่กลับลังเลไม่กล้าผลักดันจริงจัง เพราะกลัวกระทบธุรกิจฟิล์มเดิมของตัวเอง สุดท้ายก็ปรับตัวไม่ทัน แล้วก็ล้มหายไป
ค่ะ
เธอมองว่าในยุคที่เทคโนโลยี ห้า กลุ่มนี้กำลังจะมาบรรจบกันเนี่ย บริษัทหรือแม้แต่นักลงทุนที่ยังยึดติดกับรูปแบบเดิมๆ ไม่ยอมปรับตัว ก็อาจจะเจอชะตากรรมคล้ายๆโคแดกได้คือพลาดโอกาสครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตไปเลย
ถ้าดูพอร์ตลงทุนของ ARK ตอนนี้ก็สะท้อนความเชื่อนี้ชัดเจนเลยนะคะ เห็นว่าลงทุนหนักใน Tesla Coinbase ที่เป็นแพลตฟอร์มคริปโต Zoom แล้วก็มีหุ้นกลุ่ม เอ ไอ กับ Genomics อีกเยอะเลย
ถูกต้องครับ พอร์ตของ ARK ก็คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนเลยของความเชื่อใน ConvergenceThesis และก็ศักยภาพของ ห้า แพลตฟอร์มเทคโนโลยีนี้
สรุปแล้วนะคะ การคาดการณ์ของ CathieWood ที่ว่า ห้า กลุ่มเทคโนโลยีหลักจะโต ห้าสิบ เท่าใน สิบ ปี แล้วก็นำไปสู่การถ่ายโอนความมั่งคั่งครั้งใหญ่นี้ ถึงแม้จะฟังดูเอ่อทะเยอทะยานมาก ๆ แต่ก็มีที่มาจากนักลงทุนที่มีประวัติในการมองเห็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ ได้แม่นยำมาก่อน ทั้ง Tesla ทั้ง Bitcoin ที่เคยถูกมองข้าม แต่สุดท้ายก็กลายเป็นจริง
ครับ ดังนั้นแม้เราอาจจะยังไม่เอ่อปักใจเชื่อตัวเลข ห้าสิบ เท่า เป๊ะๆ หรืออาจจะมองว่ามันเป็นการมองโลกในแง่ดีเกินไปหน่อย แต่แนวคิดเรื่องพลังของนวัตกรรมเปลี่ยนโลก เรื่องกฎของไรท์ที่อธิบายต้นทุนที่ลดลง แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังทวีคูณจากการบรรจบกันของเทคโนโลยีหรือ convergence เนี่ย ถือเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆครับ และชวนให้เราต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดจริง ๆ
มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลองไปขบคิดต่อยอดไหมคะ
ครับ อาจจะเป็นคำถามชวนคิดสัก สอง ข้อแล้วกันนะครับ ข้อแรกคือ พอเราเห็นแนวโน้มความเร็วของการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี แล้วก็ผลกระทบของกฎของไรท์กับการบรรจบกันของเทคโนโลยีเหล่านี้แล้วเนี่ย อะไรอาจจะเป็นสัญญาณเริ่มต้นเล็ก ๆ ที่เราควรจับตามองในภาคส่วนต่างๆ บ้าง ถึงแม้ว่าภาพการโต ห้าสิบ เท่าตามรูปแบบ มันอาจจะยังดูห่างไกล การมองหาสัญญาณเล็ก ๆ พวกนี้อาจจะช่วยให้เราเข้าใจทิศทางได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ น่าสนใจค่ะ
แล้วก็ข้อ สอง ครับ จากบทเรียนของโคดักเนี่ย อะไรคือคุณสมบัติ หรือปัจจัยสำคัญที่ทำให้องค์กร หรือแม้แต่ตัวเราเอง สามารถปรับตัวเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงขั้นพื้นฐาน หรือ fundamental shift ที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ การลองครุ่นคิดถึงคำถามเหล่านี้ อาจจะช่วยกระตุ้นให้เราตื่นตัว แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วครับ Money Skills